กลางดึกคืนหนึ่ง เด็กชายนองภูนอนขดตัวอยู่บนเตียงในห้องที่มืดสนิท ดวงจันทร์ส่องแสงผ่านหน้าต่าง เขาห่มผ้าจนถึงหัวเพราะกลัวเงาที่กระพริบไหวอยู่ตรงมุมห้อง นองภูพึมพำเบาๆ เงานั่นมาจากไหนกันนะ หรือมันเป็นปีศาจ นองภูกลั้นหายใจแล้วค่อยๆดึงผ้าห่มลง เขาเพ่งมองเงาดำนั้น แล้วตัดสินใจเอื้อมมือไปเปิดโคมไฟ นองภู กล้ากล้ากลัวกลัว ฉันจะดูให้รู้ว่าเธอเป็นใคร ทันใดนั้น เงากระพริบตา แล้วมีเสียงเบาๆดังขึ้น เงาลึกลับ อย่ากลัวเลย ฉันไม่ใช่ปีศาจ ฉันเป็นเงาของเธอเอง นองภู ตกใจ เงาของฉัน เงาอธิบายว่า มันอยู่กับนองภูมาตลอด มันเปลี่ยนรูปร่างไปตามแสง และไม่เคยคิดจะทำร้ายนองภูเลย เงาลึกลับ ฉันแค่เล่นกับแสงไฟเท่านั้นเอง นองภู ยิ้มออก งั้นเธอก็ไม่ใช่ปีศาจสินะ ตั้งแต่นั้นมา นองภูก็ไม่กลัวความมืดอีกต่อไป เพราะเขารู้ว่าเงาของเขาอยู่เคียงข้างเสมอ นองภู หัวเราะ เงาของฉันนี่ซนจริงๆ เงาลึกลับ ฉันจะอยู่กับเธอเสมอ ข้อคิด ความมืดไม่น่ากลัวอย่างที่คิด บางครั้ง สิ่งที่เรากลัวก็เป็นแค่เงาของตัวเอง